แม่ค้าทำอะไรอยู่ครับ
ทำแกงหน่อไม้ค่ะ
แกงหน่อไม้ พอดีเลยป๋ากบมาด้วยได้กินด้วย
ตัวเองมาตั้งเรียนให้หนู
นี่ครับปึ๊บ นี่เอาเนี่ยของตูนยังเตรียมอะไรไม่ครบหรอกของตูนอ่ะ เฮ้ยทำไมหม้อเบี้ยว หม้อเบี้ยวครับหม้อเบี้ยวจัดหม้อก่อน โอเค ออกมาเลย โอเค สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าทุกคน โอ้ยนี่ฮะแกง
หน่อไม้ค่ะ
หน่อไม้ อันนี้พี่กุ้งกับพี่นุครับ
พี่นุ้ยอยากกินค่ะ
พี่กุ้งกับพี่นุอยากกินครับตอนแรกหาซื้อหน่อไม้ไม่มีโทรไปบอกไม่มีหน่อไม้เสียงพี่กุ้งบอกไม่เป็นไรลุงตู่แต่จะไปหาซื้อมาจนได้
ค่ะ
นี่ฮะ
พี่อยากกิน อันนี้แกงแบบสกลนครเลย
นี่แล้วนี่ไม่ได้มันนี่มีคนพิเศษมาอีกคนนึงนะ
ป่ากบค่ะ
ป๋ากบก็จะมาสกาลเกตครับนี่ แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้ตีนไก่ใส่กระดูกหมูด้วยเนาะ ใส่กระดูกหมูด้วย ร้านครับยำเย็นยำเย็นเงี้ย นี่ฮะผักต่างๆครับมีอะไรบ้างครับน้องแพรว
มี อีตูเหลาค่ะแล้วก็ ผักขะแล้วก็อะไรนี่อะไรมันที่รัก ผักอะไรอ่ะ
ผักกระแยง
เออผักกะแงงแล้วก็พริก
<laughs> แกงครับ โอ้โหเดือดพุบพับเลย
ได้ข้าวเบื่อไปเลยค่ะ
แม่ค้าร้านนี้ใส่ผงนัวเยอะไหมเนี่ย
ฮะ แปะอยู่แล้วร้าน
<laughs> เปอยู่แล้ว
ก็ใส่พอดีอะค่ะตำเยอะก็ใส่ ความจ๋า
นี่ฮะ
ที่ร้านชิมแล้วใช่ไหมคะโอเคไหม
เอ
ค่ะแล้วก็ใส่
ตีมาเป็นข้อเลยครับวันนี้
เอ้าทีแรกไม่ใส่กระดูกไก่อะไม่ใส่กระดูกหมูด้วย
ใส่สิคะ
ไหนอยู่ไหน
นี่ไงตักเอาใส่สิคะ ใส่กระดูกหมูไปด้วยครับอีกนิดนึง อ๋อมาเนี่ยแซ่บแล้วบานี้ทุกคน แกงหน่อไม้ตีนไก่ใส่กระดูกอ่อนครับ กระดูกหมูนั่นแหละง่ายๆ แซ่บเสย
ตอนแรกหนูก็ว่าแปลกๆนะเอ๊ะเป็นอย่างที่ใส่อันตีนไก่กระดูกหมูไป
แซ่บเดียว
แต่พอลองแล้วอุ้ยแซ่บติดใจเลย
เขาจะไม่กระถิ่นมาหน่อยนึงด้วยวันเนี้ย แม่ค้าร้านนี้คือมาแท็กซี่ใช่ล่ะ ไม่ใช่
โอเคสุกแล้วเนาะแล้วก็ ลงไปเลยค่ะ
ใส่ผักต่างๆเลยโอ้โห อุ้ย
คนเลยค่ะพี่รัก
โอ้โห อยากจะบอกว่า น่ากินมาก ป๋ามาแล้วกาลเกตคิดถึงเหลือเกินใครมาด้วยอีแนทเพื่อนมาด้วย โอ้ยเพื่อนรักมาด้วยเหรอเนี่ย ป๋าสวัสดีจ้ะป๋า ป๋าสวัสดีจ้าโอ้ยผมยาวเลยป๋า
ไม่ต้องถ่ายคลิปถ่ายเคิร์ฟด้วย
อ้าวถ่ายคลิปไว้ดูสิว่าใครมา
มีอะไรกินไหมตอนนี้อยากกินน้ำหวานๆมากเลย
โอ้โหเยอะแยะ อยากกินน้ำหวานๆที่จะกินน้ำขมๆ
เออมีหลายน้ำ
<laughs> เฮ้ย นี่
สวัสดีค่ะ
ป๋ามาตอนร้านเริ่มสวยแล้ว โอ้ป๋ามาครับมาถึงป๋าก็ซอยจุเลย ป๋าอยากกินจุซื้อ <laughs> โตสูงสูง
สูงมาก
<laughs> แบบซอยจุครับตรงโต๊ะเลยฮะ เป็นไง
อร่อย
ซอยจุเลยครับ ครับมาแล้วครับพี่กุ้งอันนี้ไม่ใช่พี่กุ้งนะครับอันนี้คือลูกสาวพี่กุ้งครับ พี่กุ้งก็เห็นข้างหลังเห็นผมพ่อไปผมไปผม นี่ฮะ
น้องตูนจริงๆด้วยอ่ะ
<laughs> พี่นุหายเผ็ดแล้วเหรอ
ประเก็นแตก
<laughs> โอ้โหบรรยากาศขอบคุณนะครับ <laughs> นี่ฮะโอ้โห ปึ๊บ นี่ครับพี่กุ้งครับพี่กุ้งอยู่ข้างหลังจอครับนี่ครับครอบครัวพี่กุ้ง <laughs> พี่กุ้งบางแสนทุกคน บรรยากาศภายรอบๆฮะ หาง่ายๆครับนี่ข้างปั๊มเลย สวัสดีครับไปแล้วครับพี่นุกับครอบครัวพี่กุ้งจะกลับแล้วครับ มาทีไรก็ เช็คบิลแบงค์พันตลอดเลยครับกินก็ไม่ถึง
เป็นไม่ถึงก็จ่ายพัน เหมาจ่ายเหมาจ่าย
ที่หลังก็สั่งไม่ต้องบอกหรอกทีนี้แหละ นี่ฮะขอบคุณนะครับพี่กุ้งพี่นุขอบคุณครับแกงหน่อไม้ไปยัง
ไปนะลูก
ครับขับรถดีๆครับทุกคนนี่ครับพี่กุ้งขับรถในฝันตูนมาเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวสักวันครับสักวันตูนจะออกมั่ง <laughs> ขอบคุณพี่กุ้งครับผมป๋า
ตกน้ำ
มันเฮ็ดบ่ยากดอกมันตำที่ผสมกันไปที่ป้าบอกกันแหละ
ป๋ามาบอกสูตรน้ำจิ้มจุ่ม
มามาถ่ายไกลกูนะกูให้ ไม่ใครถ่ายรูปทั้งนั้นไงไม่ถ่าย
ไม่ลืม
ไป
ขอบคุณครับ
FC ทั้งหลาย
ขับรถดีๆนะ
อร่อยอร่อย
วันนี้ป๋าไม่ได้จวดเลยครับผมทุกคนป๋ามาก็หิวข้าวแล้ว หอบกลับบ้านด้วย ดีนะมีข้าวสุกไว้รอ <laughs> ถ้าเกิดไม่งั้นเรา ระเบิดลง
ต้นแดงได้ไหมน้องพลอยกินไหนน้องพลอยกิน
น้องแพรวพลอยไหนอะป๋า
พลอยป๋าพลอยไหนอ่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ
เอาใส่ดูดิ
ทิ้งท้ายหน่อยอันนี้เดี๋ยวก่อนรอ เมื่อกี้น้ำหวานกินข้าวไปแล้วนี่ก็เป็นบุ๋มบิ๋ม วันนี้ดูแลร้าน ได้ดีมาก ค่อยๆกิน เก็บร้านแล้วครับ แซ่บหลาย นั่นแน่นั่นแน่ ฉลาดนะเนี่ยทุกคน ข้ามถนนน่ะก็อย่า ชอบเห่ารถน่ะทุกคน ข้ามถนนก็ต้องระวังอย่าเดินมั่วซั่ว บุมบิ๋มเนี่ยจะชอบเห่ารถเก๋งเพราะว่ามีประวัติตรงที่ว่ารถเก๋งนี่แหละเหยียบแฟนของบุมบิ๋มตาย นางเห็นรถเก๋งทีไรนางก็คงจะฝังใจ อ่ะ ค่อยๆกินกลืนเน่ะเคี้ยวหน่อยเคี้ยวเคี้ยวเอา ว้า3 ลูกก็ติดคอหมดแล้ว หมดแล้วโอเคเฝ้าร้านดีๆนะหมดแล้วไปแล้วครับบ๊ายบายกับบุ๋มบิ๋มครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ